ครับ สวัสดีครับ ผมนายชัยรัตน์บัวนาค ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านซ่าน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติทุกครัวเรือน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้
ด้านที่หนึ่ง การส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติทุกครัวเรือน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ทุกครัวเรือน มีการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน เช่น ไก่ เป็ด ปลา กบ ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือน มีการส่งเสริมการแปรรูปผลผลิต เพื่อถนอมอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น การทำปลาย่าง ปลาเกลือ ไข่เค็ม ส้มแผ่น หน่อไม้ดอง ปลาส้ม เป็นต้น การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ดำเนินการครบทุกครัวเรือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ มีการคัดแยกขยะต้นทาง การคัดแยกขยะ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ การทำปุ๋ยหมักจากขยะ การทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อน มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน การจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ทำให้ในหมู่บ้านสะอาดสวยงาม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น รั้วกินได้ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นต้น มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่าประหยัดเกื้อกูล และการใช้พลังงานทดแทนเช่น การใช้น้ำจากการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้เป็นต้น การสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม ประชาชนในหมู่บ้านมีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจานทุกครัวเรือน ประชาชนในหมู่บ้านร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสาทุกครัวเรือน ประชาชนในหมู่บ้าน ร่วมออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงเป็นประจำทุกครัวเรือน ด้านที่สอง การบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีกลไกขับเคลื่อน การบริหารจัดการชุมชน มีกลุ่มองค์กรต่างๆในหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดิน สอง กองทุนเงินล้าน สาม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สี่ โรงสีข้าวชุมชน ห้า กลุ่มผลิตน้ำแร่แม่ของแผ่นดิน หก กองทุนประชารัฐ เจ็ด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และ แปด กองทุนธนาคารข้าวเปลือก โดยกลุ่มองค์กรต่างๆ มีการคัดเลือกคณะกรรมการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน มีกฎระเบียบการบริหารจัดการชุมชนที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร มีการประชุมประชาชนในหมู่บ้านเป็นประจำเพื่อชี้แจงประชาสัมพันธ์ข้อราชการ รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังปัญหาของประชาชน มีการใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการชุมชน เช่น ข้อมูลจปท กชชสองค ผ่านข้อมูล ซี ไอ เอ ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศชุมชน ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการจัดทำแผนชุมชน โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการชุมชน โดยมีการตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้าน เพื่อแจ้งข่าวสารและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ด้านที่สาม มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มโอท็อปที่เข้มแข็ง และประสบความสำเร็จ สามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนดังนี้ หนึ่ง โรงสีข้าวชุมชน สอง กลุ่มเลี้ยงวัว สาม กลุ่มขนมโก สี่ กลุ่มดอกอัญชัน ห้า กลุ่มแปรรูปอาหาร และ หก กลุ่มเย็บท่อผ้า มีกองทุนชุมชน ตามหลักธรรมาภิบาลดังนี้ หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สอง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สาม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สี่ กองทุนธนาคารข้าวเปลือก ห้า สถาบันการเงินชุมชน และ หก กองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยกองทุนต่างๆ มีการจัดสวัสดิการ และสาธารณประโยชน์ทุกกองทุน บ้านซ่าน หมู่ที่หนึ่ง มีกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ได้แก่ กิจกรรมธนาคารขยะกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนคัดแยกขยะ และรับบริจาคขยะที่สามารถขายได้ โดยจะรับบริจาคปีละสองครั้ง นอกจากนี้ยังได้รับบริจาคขยะจากประชาชนในตำบลและตำบลใกล้เคียงอีกด้วย เงินที่ได้จากการขายขยะ นำสมทบเข้าบัญชีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันบ้านซ่านหมู่ที่หนึ่ง มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ของกรมการพัฒนาชุมชนระดับอยู่ดีกินดี
ครับตรงนี้เป็น จุดเรียนรู้นะครับ อ่าเป็นธนาคารพอเพียงให้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาคนในชุมชนครับได้มาเรียนรู้จุดตรงนี้โดยการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในครับ ครับตรงนี้เป็นจุดสาธิตนะครับเรียนรู้ลงมาลึกๆนะครับจะมีการปลูกผักหลายๆชนิดนะครับโดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก ของจังหวัดมั่งของกรมการพัฒนาชุมชนของอำเภอศรีสำโรง นะ หลังจาก เรามาเพาะต้นกล้าแล้วเราก็แบ่งให้กับชาวบ้าน เอาไป บริหารจัดการอีกทีนึงตามครัวเรือนนะครับ เป็นจุดแบ่งเมล็ดพันธุ์ผักครับตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวกนกวรรณ อิ่มขุนทองค่ะ ก็ ทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานนะคะ ก็จะมีปลูก อันนี้เป็นแตงโมอินทรีย์จะปลูกในโรงเรือนนะคะ แล้วก็จะมีปลูกเมลอน แต่รอบนี้ปลูก แตงโมค่ะ แล้วก็จะมี ปลูกผักสวนครัวที่เป็นอินทรีย์อะค่ะ ปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้ขายเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวกผักสลัด พวกอย่างดาวเรืองก็จะเป็นปลูกไว้ผสมอาหารไก่ค่ะ ก็ในส่วนของการเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นไก่ไข่อะค่ะ ก็จะเลี้ยงไว้บริโภคเองที่ส่วนที่เหลือก็ไว้จำหน่ายขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลี้ยงแบบอินทรีย์ค่ะ จะผสมอาหารเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็จะมีส่งลูกค้าเจ้าประจำในสุโขทัยทำขนมไว้รับประทานในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางประเทืองพันรูปค่ะ เป็นสมาชิกของผู้ใหญ่ชัยรัตน์ที่อยู่หมู่ที่หนึ่งของเราอะค่ะ คือไร่นี้ชื่อไร่ไร่สวนตะวันค่ะ เอ่อที่ทำตรงจุดนี้มาได้ประมาณสามปีแล้วค่ะ ก็แรกๆเลยก็จะทำเป็นพวกไอ้อาหารการกินในในในแต่ละมื้อของเราข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราไปซื้อของตามตลาดนัด เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้สารเคมีอะไรมั่ง พอเราได้มาทำตรงนี้ก็ได้แนวคิดของทางท่านผู้ใหญ่ชลัดที่เขานำการเอาเศรษฐกิจพอเพียงแบบครัวเรือนต้นแบบเอามาอบรมตามในหมู่บงหมู่บ้าน แล้วก็ได้คำชี้แนะที่เขามาดูงานตามหมู่บ้าน เป็นสวนหย่อมตรงมะขามสามต้น ตรงที่เขามีครัวเรือนของธนาคารครัวเรือนของหมู่ที่หนึ่งของเราค่ะ พอดีเลยได้ที่ตรงนี้มาปุ๊บเราก็ลงมือทำกันเลยในครอบครัวเราเอง โดยไม่ต้องเอาใครมาช่วย ค่อยๆทำไป อาทิตย์ละสองวันเสาร์อาทิตย์ มากับลูกกับพวกสามีค่ะ เราปลูกพวกของของครัวเรือนพริกข่าตะไคร้อ่าต้นหอมผักชี แล้วก็ปลูกของกินด้วยค่ะ ปลูกของกิน แล้วก็มีปลาเอาลูกปลามาลงก็มีเป็ดมีไก่ มีลูกเจี๊ยบเรามาเพาะพันธุ์เองด้วยค่ะ เพราะว่าเราเอาไข่อะไรออกมาแล้วก็เรามาฟัก ตอนแรกก็เอาเอาไข่เป็ดไปให้ไก่ฟัก เอาไข่เป็ดไปให้ไก่ฟัก ผัดกันไปผัดกันมา ลองดูว่าอันไหนมันจะดีก็จับซ้ายจับขวากันไปค่ะ โดยมันก็ออกมาให้เราเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีสมาชิกเต็มสวนเลยค่ะ เป็นร้อยเลยเป็ดไก่ แล้วก็ไอ้พวกปลา ปลาก็จะมีปลาสวาย ปลานิลทับทิม ปลาตะเพียน ปลายี่สก อ่า เอามากินในครัวเรือนการปิ้งกินอะไรกินนี่ลดต้นทุนของเราเราลดต้นทุนเพราะว่าเราไม่ต้องไปจ่ายตลาดตามตลาดอะค่ะ อาหารแต่ละมื้อเราแทบจะไม่มีรายจ่ายเลยไอ้ พอเสร็จตรงนั้นปุ๊บลูกบ้านก็อยากจะกินด้วย ก็ขอแบ่งซื้อมั่งแล้วก็แปรรูปขายตามหน้าบ้านมั่งค่ะ เราก็ใช้สื่อทางทางออนไลน์อะค่ะ ใช้สื่อทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ เรามีเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ในในไลน์แล้วก็โทรเอาให้อย่างนี้ค่ะ อย่างกิโลนึงร้อยนึงเขามาซื้อเราก็แถมไปอีกอะค่ะ แถมอีกขีดสองขีดเงี้ยค่ะ เราได้แบ่งปันให้ลูกให้เพื่อนๆเราได้กินด้วย ให้ชาวบ้านด้วย แล้วก็ เพื่อนๆบ้านมีงานบวชงานบุญต่างๆ เราก็สามารถเอา เอ่อพืชผักของเราเนี่ยหรือไม่ก็เป็นไข่เนี่ยเอาไปช่วยเขา เสริมในด้านกับข้าวได้อะค่ะ อย่างคนที่เขาด้อยกว่าเราทางฐานะทางเศรษฐกิจในครัวเรือนเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็แบ่งปันไข่อย่างเช่นไข่ เราจะคัดไข่โตๆเราก็ขายไปอีกราคานึง อีกลูกเล็กๆเนี่ยเราก็เอาไปให้คนที่เขาด้อยกว่าเรามั่งแถมเขามั่งเนี่ยค่ะ การที่ได้ ได้น้อมนำของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในครัวเรือนนะคะ ตอนนี้ก็มีรายได้เพิ่มจากเราได้กินแล้วเราก็ได้มาเป็น อ่าเอามาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนคือค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ให้ลูกไปโรงเรียนได้ เดือนหนึ่งก็ตกเฉลี่ยประมาณห้าพัน ห้าพันนี่ได้เลยได้เลยค่ะ ขายขายปลาด้วยขายไข่ด้วย